คุณลุงเจ้าของนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะขออนุญาตคุณลุงถ่ายเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะสวยงามมากค่ะ จะทำได้แบบนี้ต้องเป็นระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยการจะโค้งไม้ให้เป็นแบบนี้นะคะ
ความคิดต่างกันกัน
ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะทุกคน
แต่ผมไม่ทำกับตัวนะลุงนะ
เนี่ย
ทำแบบลุงกับตัว
เดี๋ยวทำเลียนแบบลุงเนี่ยจะโค้งไม้
เอาไปทำแบบลุงได้ไหมกับตัว
อันนี้เวลาโค้งไม้นี่ต้องใช้ลนไฟไหมคะอ๋อลนไฟนะคะเหมือนกันกับหลาใบนะทุกคนเนาะเวลาโค้งต้องลนไฟนะคะทุกคน
นั่นหรอกนะ
เนี่ยสวยงาม <laughs> ถ่ายไปถ่ายไปพี่หลีจะทำเลียนแบบเลย <laughs> ถ่ายไปเลียนแบบนะทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้ไปลงในยูทูบแล้ว
<laughs> อันนี้ว่าวเครื่องบินนี่ก็ของคุณลุงใช่ไหมคะ
มันกับเป็นคน
โอ้เนี่ยความคิดสร้างสรรค์จริงๆค่ะ
นั่นต่อครับ
เครื่องบิน คุณลุง คุณลุงต้องไปดูเครื่องบินของจริงมาแล้วนะเนี่ย ลุงให้ถ่ายฝั่งนู้นสวย
ได้
คุณลุงให้ถ่ายฝั่งนี้นะคะทุกคน
ลุงหนังเราเนี่ย
นะ
โอเคนะสุดยอดเลย
สวยจังเลยโอ้ฝั่งนี้คุณลุง คุณลุงใบหวยนะนี่ 00
มีต่อ มีลูกรอกัน
ใบหวยงวดนี้นะ
แล้วมันย้ำมาไง
ทุกคนสวยจังเลยค่ะขอบพระคุณคุณลุงให้ถ่ายนะต้องมีล้อก่อนแหละก่อนที่เขาจะ
มีลูกรอกันเลย
<laughs> ก่อนที่เขาจะบินนะเขาต้องมีล้อก่อน